สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีกรอด้ายจักร Singer รุ่น 7101 รุ่นนี้เป็นรุ่นโบราณมากๆนะคะ มีคนให้มาอีกทีหนึ่ง น่าจะหลายปีอยู่ วิธีกรอด้ายนะคะ ก็เอาด้ายเสียบตรงนี้ ตรงนี้จะปรับขึ้นลงได้ โอเค เอาด้ายเสียบตรงนี้ แล้วก็เกี่ยวตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วกระสวย ลืม เตรียมกระสวยไว้ กระสวยเปล่า กระสวยตัวนี้จะเป็นกระสวยพลาสติก อย่างนี้ โอเคนำด้ายมาพันกับกระสวยก่อน เพื่อให้มันยึด แล้วก็ ทำอย่างนี้นะคะ ให้ตัวด้ายหันไปอย่างนี้ โอเค แล้วก็เสียบลงไป แล้วก็ดัน กระสวยเข้าหา ตรงนี้ ดันไปด้านขวามือ แล้วก็ทำด้ายให้มันตึง นะคะ ตึง เสร็จแล้ว อันนี้รอก่อน โอเค แล้วก็เหยียบมอเตอร์ มันจะหมุนไปตามธรรมชาติ ตัวด้ายก็จะปรับขึ้นลงเอง เห็นไหมคะ พอเต็มแล้วก็หยุด แล้วก็ เราก็ดึงออกมา โอเค แล้วก็ตัด ด้ายออก โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ